สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับใจซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนนะคะวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก่อนคำนวณค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่ สิบเก้า เมษายนก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ สิบเก้า เมษายนนะคะใจให้เด่นปกติสามและสองนะคะพี่น้อง วันนี้ไม่มานะคะเด่นแยกไม่มานะคะพี่น้องมาแต่เด่นรวมนะคะบนมาสี่ เก้า เจ็ดล่างห้า เก้านะคะพี่น้องเข้าคู่ตัวกลับเจ็ด เก้า เก้า เจ็ดมาคู่เดียวนะคะ เด่น วี พี ใจให้สองและหนึ่งไม่มานะพี่น้องบนมาหก สี่ ศูนย์ ล่างห้า สามนะคะพี่น้องวันนี้มาห้านะคะห้ามาทั้งปกติและ วี ไอ พี นะคะพี่น้อง หกมาหลักร้อยนะคะ ค่ะมาต่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ ยี่สิบ เมษายนนะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัล สิบเก้า เมษายนมาคำนวณนะคะ สามตัวบนค่ะปกติและ วี ไอ พี นะคะปกติ สี่ เก้า เจ็ด วี ไอ พี หก สี่ ศูนย์ นะคะพี่น้อง สี่บวกเก้าบวกเจ็ดบวกหกบวกสี่นะคะได้สามสิบนะคะ สามสิบลบหนึ่งเหลือยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้สามสิบเอ็ดนะคะพี่น้องใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะถ้าใครอยากได้สามตัว เอาตัวหน้ามาด้วยนะคะเอาสามมาด้วยหรือสองมาด้วยนะคะแล้วแต่มักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าค่ะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะพี่น้อง เก้าสองสองเก้านะคะใจมาเก้าสองสองเก้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกแล้วก็เก้าแปดนะคะพี่น้องคะแล้วแต่ชอบนะคะดู ดูคู่ก่อนนะคะค่อยดูตัวเด่นนะคะศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าค่ะพี่น้องคะศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์สอง ศูนย์สาม สามศูนย์นะคะศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้านะคะพี่น้องหนึ่งสอง หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะหนึ่งห้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะพี่น้อง แล้วแต่มักเด้อค่ะพี่น้องค่ะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะแล้วแต่ชอบนะคะ เด่นปกติวันนี้นะคะอยู่ที่เก้าและแปดนะคะพี่น้องวันนี้ตัวเด่นมาแบบนี้เหมือนจะมาเลขเบิ้ลนะคะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเบิ้ลอะไรเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ ความน่าจะเป็นนะคะจากที่ใจคำนวณนะคะถ้าเลขเด่นซ้ำกันนะคะเลขเบิ้ลจะมานะคะ เด่น vip นะคะ อยู่ที่เก้าและแปดเหมือนกันนะคะพี่น้อง เด่นรวมทุกรอบนะคะของหวยไซง่อนวันที่ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ อยู่ที่ห้าและเก้านะคะพี่น้องคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนที่ใจจับให้จับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะเก้าจับกับอะไรได้บ้างนะคะ เก้าห้า เก้าเก้าจับได้แค่นี้นะคะพี่น้องวันนี้เลขน้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจบคลิปใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคโชคมันๆค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ